นี่คือคำเตือนถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
ปิดเคสกู
สวยสวยบีไปบีไปบีไป
ปิดเคสกูสักทีไอ้เจ้าจะสิบนะ
ตกหนึ่งตกหนึ่งตกอีก
จะสิบจะสิบนาทีละ
ตรงหนึ่งผม
ไล่ต่อสองคันไล่ต่อสองคัน
จะสิบนาทีละเคสกูเนี่ย จะสิบนาทีละปิดหน่อย ถือว่ากูขอร้องอ่ะปิดเคสกูเถอะจะสิบนาทีละ
มีนะครับ จะเกมแล้วด้วย
ผมชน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  เออน่าจะหน้าตันหน้าตัน
เอา ตกแล้วสวย
โอเคเลยเพื่อนไอเผากระหัน
พูดเยอะ
เจ็ดเจ็ดนาที
จับผู้ต้องหานะครับจับผู้ต้องหานะครับ ระวังเขาล้วงนะครับระวังเขาล้วงนะคนนี้อันตรายครับ
คุณตำรวจมีให้ล้วงไหมครับคุณตำรวจ
ระวังโดนหลอกจับเกียร์นะครับเอ็กซ์ที่นี่นะครับ
คุณตำรวจไม่ไหวแล้วครับอยากล้วงมากเลย
ข้อแป๊บนึงครับล็อกรถ
ขอขอ
ไปพาวที่ปลอดภัยที่สุดครับผม
ได้ครับผม
ศพมันก็ได้นะพี่เดี๋ยวมันกด
ไม่รอดแล้วครับน่าจะไม่รอดแล้วโดนปืนกดด้วยไม้มาแล้ว
กดด้วยไม้ด้วยไม่
ใช่ครับหนีเลยหนีเลยหนีเลย
ผมไปดูในเมืองก่อนนะเขาปลอดภัยไหม
ได้ครับได้
แล้วแล้วแล้ว
สารวัตรแจ๊ะ เออไว้อ่ะ
ผมขอจอดซ่อมรถแป๊บนึงได้ไหมครับ
ตรงไหน
อ่ะได้ครับ
ปั๊มไอ้ไวลิงนี่ไง
อ๋อมาดิมาดิ
ฮะ กูคงไม่โดนหรอกนะตรงเนี้ย
มันเยอะเนี่ยมันอุ้มในเมืองหมดเลย
ลืมแดกไอติมนะ
เหลือกี่นาทีครับเนี่ยตอนที่โดนอุ้ม
เอ่อยี่สิบสามครับยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อ๋อชิบหายหมด
นะครับ อันนี้สารวัตรแจ๊บป่ะครับเนี่ย
ครับผมผมสารวัตรแจ๊ครับ
อ๋อโอ้ดีครับเดี๋ยวชื่อเสียงเรื่องลือนะครับเนี่ย
ครับผมเนี่ยเจอ เอฟ ซี อีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่านะครับ
งั้นคุณมีแต่คน เอฟ ซี ผมอะตอนเนี้ย
รออยู่พี่ผมผมอยู่ตรงร้าน
ครับ
ช่วยเพื่อนคุณผมช่วยเพื่อนคุณ แจ๊คนเนี้ย
ครับสุดยอดเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ เรื่องสุดแรงครับไม่ต้องห่วง
มาแล้วพี่ผมถึงแล้ว
โอเคครับ ผมก็ต้องฝากความหวังไว้ที่คุณแล้วล่ะ
ครับผมยินดีครับสารวัตรแจ๊ะยินดีรับใช้ประชาชนครับ นครบาลซัมเมอร์ครับ ขับรถรถตัวทีครับอย่าชวนคุยครับเดี๋ยวขับรถแย่ครับ
อ๋อโทษทีครับผิดเองครับ
ตรงไหนอ่ะ
ครับผม อย่าชวนคุยครับ
แลนด์โอเวอร์แลนด์โอเวอร์
ผมส่งพาวเลยนะครับเนี่ยตรงนี้
โอเคครับ
ออมดีที
ขอบคุณครับ
โชคดีนะครับโชคดีมีชัยนะครับ
ครับผมโชโชคชัย ครับผมวิวอุ้ย ไอพอในเมืองโดน
มันจะคุมพาคุมหลุดในเมืองแล้วมันอุ้มในเมืองหมดเลย
ใช่
พาในเมือง
น่าจะเอาลูปยาวๆอ่ะเน้นลูปยาวๆ
พาในเมืองพาในเมือง
คันเดียว
ปิ้งต้องต้องพูดเอาไม้ปิ้งเอาเอาปืนมาช่วย
เอาไม้มาหน่อยเอาไม้มาหน่อย
โอ้ยอ่ะ
ไม้มาหน่อย
กูมัวแต่คุยกับสารวัตรแจ๊ะไอ้สัตว์
ใส่แม็กกูใส่แม็ก เฮ้ยปิ้ง
โรมโปไม่มีไว้วัด
บ๊อบบ๊อบบ๊อบเผาเผาในเมืองขอไม้หน่อยหนึ่งตัวหนึ่งตัวปืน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  ใช่ใช่ขอไม้หน่อย
ข้างบนสะพานดูให้มัน
พาในเมืองสองคัน ไอ้เหี้ยสารวัตรแจ๊ะเล่นกูแล้วตัด
ไม้มาเอาไม้มาเอาไม้ไปเลยก็ไปเลย
โหลเสี่ยวนี่เฟียวมาซ้ำเอง
โจตามดิโจโจตามดิ
ไม่ไม่ได้อ่ะ
ได้ยากแล้วล่ะได้ยากแล้วล่ะเราอยู่ในเมืองหมดเลยตอนนี้ เคสอยู่ในเมืองหมด
ไอ้เหี้ยมัวแต่โชว์
ไปลุกไปลุก
มัวแต่โชว์ดีมีชัยอยู่นั่นน่ะ
ออกนอกเมืองไปคันหนึ่งนะไปดูฮอตามอยู่ไม่รู้ใคร
โอ้ยอย่างงี้ซวยรถรถเชี่ยอะไรเนี่ยชนโอ้
เสื้อผ้าสอนอ
ให้รอออกมาก่อนดิ
หลังเสื้อผ้า
รถเชี่ยอะไรเนี่ย
กูไม่ออก อุ้ยกูออก โอ้ ไอ้เหี้ยเอาแม่มันดีดกูออกมาวะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่เอา
ไม่กูจะไปกูจะไปหาบอสเออไอโจไปหาบอสไอปิ้งพารถดิ
ปิ้งไม่ไอปิ้งเอารถ
อ่ารถไปเอารถไป
อ่าเอารถปิ้งไปบ๊อบ
สารวัตรแจ๊ะเล่นกูแล้วไอ้เหี้ย
เอาไงดีวะปิ้ง
ต้องหอบไปก่อน หอบไปก่อนหอบไปก่อนก็ได้ อาอาใช้รถอยู่ปะน่ะ
ฮัลโหลเพื่อนมีมีมีใคร ไปขอพูดหน่อยมีใคร
โอ้โอ้
มีใครติดคุกแล้วเพิ่ง
โอ้
มีใครติดคุก
อะไรยังไม่ออกจากคุก
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมมัวแต่พูดไอ้โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวส้นตีนอะไรอยู่นะไอ้เหี้ยกูกูเลยกดพาวช้าไปแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้
บ๊อบบ๊อบเราต้องเอาคนไปรับคนที่แหกคุกว่ะเพราะว่ากูจะเทรดส่งไม่ได้